มีประเด็นของเพื่อนสนิทก็คือคุณแอนนานะคะ ก็บอกว่ายอมรับค่ะที่คิดน้อยไปหลังไปออกรายการดังก็คือคนอวดผีปีเสือนั่นเองค่ะ โดยกลายเป็นประเด็นดราม่าเลยนะคะ เมื่อรายการคนอวดผีปีเสือทางช่อง Workpoint นะคะ ปล่อยทีเซอร์รายการ ซึ่งมีแอนนาทีวีพลูแล้วก็ฮิปโป เพื่อนสนิทของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ไปร่วมรายการและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแตงโม ซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการมีการจุดธูปเรียกวิญญาณตามความเชื่อ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆในโลกโซเชียล รวมไปถึงเรื่องที่แอนนาเนี่ยรับแมวของแตงโมมาเลี้ยง แต่กลับถูกวิจารณ์ว่าเลี้ยงเพราะว่าหิวแสงหรือเปล่าค่ะ โดยล่าสุดนะคะแอนนาได้โพสต์ข้อความชี้แจงในแฟนเพจถึงประเด็นดราม่าเรื่องนี้ค่ะว่า เรื่องรายการคนอวดผีต้องยอมรับเลยว่าแอนนากับฮิปโปคิดน้อยไปจริงๆ ตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เกิดเรื่อง ซึ่งในสมองเราคือทำยังไงก็ได้ให้เรื่องนี้ไม่เงียบก่อนที่จะมีประเด็นกับคุณแม่ แต่หลังจากที่คุณแม่ให้เราหยุดเราก็ไม่เคยรับสายโทรศัพท์นักข่าวท่านไหน นอกจากจะเลี่ยงไม่ได้จริงๆ รายการก็ถ่ายเท่าที่รับไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งเงินทั้งหมดที่ได้มานะคะ ก็นำไปถวายทำโลงศพส่วนเรื่องแมวนะคะ ใครจะมองว่าเราเลี้ยงเพราะว่าหิวแสง ทุกคนเนี่ยพูดได้หมด แต่เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูในไลฟ์จะเข้าใจอะไรมากกว่านั้น การเลี้ยงสัตว์มันต้องเลี้ยงกันทั้งชีวิต แอนนาโทรปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลน้องเรื่อยๆ พาไปตรวจสุขภาพ ดูแลไม่ต่างจากลูก อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในระยะเวลาสั้นๆ ดูกันไปนานๆ ตอนแอนนามีลูก บางคนก็บอกว่ามีเพื่อคอนเทนต์ แต่ว่าเราก็ห้ามความคิดคนยากค่ะ แอนนารู้ตัวดีค่ะว่าเราอยู่ในจุดไหนต้องทำยังไง ใจเราเป็นคนแบบไหน เรารู้ตัวเราเสมอ ส่วนเรื่องคดีเราก็ติดตามกันตลอด ถามข่าวกันทุกวัน เราจะไม่ปล่อยให้มันเงียบไปอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้นะคะ ขอโทษที่ทำสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ เรื่องไหนผิดเราก็ยอมรับ แต่ขอให้เชื่อเถิดค่ะ แอนนาและฮิปโป รักโม เพราะมิตรภาพระหว่างเรามีอะไรมากมายจริงๆค่ะที่ผ่านมา หลังจากที่แอนนาโพสต์เรื่องนี้ไปนะคะ ก็มีแฟนๆ กด Like พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจแอนนากับฮิปโปเป็นจำนวนมากค่ะ